มาเยี่ยมสวนบัวพี่ชัยครับ มากินกาแฟ แต่ร้านกาแฟปิดแล้ว ผมมาไม่ทัน 5 โมงเย็น ผมตื่นสวย สวยงามครับ นี่ร้านกาแฟ ใครชอบบรรยากาศห้องแอร์ ผมมาไม่ทัน ผมนอนเวร บรรยากาศด้านหลังโล่งโปร่ง เหมาะสำหรับการมานั่งซุ่มเขียนเพลง และพาผู้สาว หลีเมียมานั่ง โปร่งโล่งครับ สวย ผมไม่ได้มานานแล้ว 4 เดือนนี่แล้วล่ะ นี่ มุมโปรดผม โปร่งๆ โล่งๆ นี่มุมโปรดผม โต๊ะโปรดผมเลย สวยไหมครับ เสียดายผมมาตอนเย็นแล้วบัวหุบ บัวไม่ค่อยบานละ โอ้ย รังนกกระจอกก็มี บัวมีทุกสี สวย คืออะไร สวย โอ้ย หอมเด้ หอมทั้งต้มปลา หอมทั้งกาแฟตีกันอยู่
บดไม่เลย
นี่พี่ชัยนะครับ นี่พี่ชัย สวัสดีครับพี่ชัย สวัสดีครับชื่อร้านอะไรครับพี่ชัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
กาแฟแลบัว
กาแฟแลบัวที่หนองหานนะครับ ตรงข้ามกับขนส่ง พี่น้องท่านใดผ่านมาก็นี่แหละฮะ เสียดายผมมาไม่ทัน กาแฟปิด 5 โมงเย็น แล้วก็บัว
โมกล้าอยู่
ครับ บัวเริ่มหุบแล้ว ถ้างั้นมันจะสวยกว่านี้ เมื่อกี้พี่ชัยนะครับ เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของ เฮ็ดซุแนว เป็นฮอดช่าง บ่จ้างผู้ใด ช่างก็เป็นเอง นั่นที่จอดรถ ซุ้มต่างๆ ท่านมีงานเลี้ยงมาเลยนะครับ โอ้ สวย หายใจโล่ง หายใจโปร่ง เพิ่นน่ะ บ้านน้อยคอยรักเพิ่น เหลืออีกเป็นไรนะครับท่านในพัฒนาเหลืออีกเป็นไร เฮ็ดอีก3 ปีจังสี่แล้วโบราณเนี่ยมันกว้าง <laughs> เฮ็ดอีก3 ปียังมาแล้วยังมันกว้างเลย <laughs> เจ้าของร้านก็เป็นสร้างเองที่นี่ <laughs> พวนพี่หอนหอยเฟียว กาแฟแลบัวฝากไว้ได้เลยครับพี่น้อง